กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวณัฐธิชาสมกลางเลขที่ 28 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 จะมาวิจารณ์ผลงานของนางสาวออมทรัพย์ มุ่งทองหลางเลขที่ 22 นะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็น ภาพวิวทิวทัศน์นะคะ มีความโปร่งใสแต่มีส่วนที่ทึบอยู่บ้าง มีความรกไปบ้าง มีการใช้สีที่เยอะเกินไป ไม่บางเบาสักเท่าไหร่ มีความไม่กลมกลืน มีสีปนกันบ้าง ส่วนที่เป็นท้องฟ้า ดูบางเบาซึมซอฟค่ะ โปร่งใส ส่วนที่เป็นน้ำทะเลก็โปร่งใสสวยงาม แต่ภาพรวมของภาพนั้นก็ดูสวยงามมากค่ะ สำหรับคำคมนะคะ Good time become good memory. Bad time become good lesson. ช่วงเวลาดีๆ จะกลายเป็นความทรงจำที่ดีช่วงเวลาที่แย่จะกลายเป็น
มึงรู้จักแล้วกูเรียนการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย 4 มิติมาแล้ว
บทเรียนที่ดีค่ะ